สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะจ้ะ ตุนตาของ อัน เชื้อสายของเขมรเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีการเลี้ยงพัน บรรพบุรุษของเฮาเนาะจ้ะเนาะ มี จ้ะปู่ย่าตายายเพิ่นที่ล่วงลับไปแล้วก็เอิ้นเพิ่นมากินมื้อนี้ เอิ้นเพิ่นเนาะค่ะสุผู้สุคน เทียนก็สิจุดไว้ตลอดจ้ะ ธูปเทียนจุดไว้ตลอดแล้วก็เอิ้นเพิ่นมากินพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่แหละประเพณีบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ มาร่วมกันอยู่บ้านอัน ตายาย เสื้อเสื้อสายของเขมรเนาะค่ะเนาะ ลูกอันตาเราเป็นเขมรแม่เป็นคนภาคอีสานเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็ มีการเฮ็ดนี่แหละบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮากันอัน ดั้งเดิมโบราณโบราณเฮาเนาะจ้ะ โบราณโบราณเฮาพากันเฮ็ด ลูกหลานก็มาเฮ็ดตาม ล่วงลับไปแล้วก็เอิ้นเพิ่นมาอยู่มากินเนาะค่ะเนาะ มาตั้งนี่ก็ประมาณถึงจัก สามโมงแลงจ้ะสามโมงแลงบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ สามโมงแลง จ้ะ